รื่องของการการันตีคุณภาพ
อ่า
พวกนี้เนี่ยเชฟการันตีได้เลยใช่ไหมคะก็
ครับ คุณภาพหลักที่รับเข้ามาคือเชฟดูแลแน่นอน
อ๋อ
แต่คนที่ควบคุมเนี่ยเราก็จะมีเชฟเบเกอรี่อีกคน
อ๋อก็คือว่าคนลงมือทำเนี่ยก็จะเป็นอีกคนนึงแต่ว่าในเรื่องของการคัดสรรวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเชฟภาคภูมิก็จะเป็นคนดูแลนะคะเพื่อให้ตรงกับคอนเซปต์ว่าเป็นอาหารฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นวัตถุดิบต่างๆที่ทำก็จะเป็นฝรั่งเศสหมดเลย
ถูก อ่า อืม ใช่ครับใช่ อ่า ถูกครับ
ใช่ไหมคะทีนี้ค่ะนอกเหนือจากบรรยากาศเนาะที่เราพูดคุยกันไปแล้วก็เรื่องของอาหารที่เป็นสไตล์ฝรั่งเศสแล้วต้องมาเจาะลงไปในเรื่องของเมนู
ครับ
เมนูที่นี่นะคะก็น่าสนใจไม่แพ้กับบรรยากาศนะนะคะเมนูอะไรบ้างคะที่นี่ที่แบบขึ้นชื่อเลย
ก็ signature เลยก็คือเค้กต่างๆก็เราก็จะมีเค้กประมาณสองร้อยกว่าชนิด
โอ้โหค่ะ
ห้องอาหารนี้
สองร้อยกว่าชนิดซึ่งทั้งหมดเนี่ยที่ลาบาเก็ตทำเองหมดทุกอย่างใช่ไหมคะ
ครับ ทุกอย่างครับอันนี้ homemade พูดตรงๆคือ homemade เราจะมีเบเกอรี่ครัวเบเกอรี่หรือหรือระบบการจัดการที่เป็นอีเวนต์อยู่ด้านใน
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
อืมก็คือสองร้อยกว่าชนิดแล้วอย่างนี้
ครับ
มีเยอะขนาดนี้ค่ะนอกเหนือจากเบเกอรี่แล้วจริงๆแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับที่เด่นๆตอนนี้ก็จะเป็น เครปแล้วก็วอฟเฟิล
อ๋อก็จะเน้นไปเรื่องเหมือนของทานเล่นนอกเหนือจากของหวาน
ครับ ครับแต่ต้องเป็นสไตล์ฝรั่งเศสด้วย
อ๋อก็ต้องเป็นสไตล์ฝรั่งเศสนะคะก็ทุกอย่างก็จะเป็นทางลาบาเก็ตคิดเองหมดเลย
ถูกถูก ใช่ครับ
ใช่ไหมคะแล้วทีนี้เนี่ยเมนูมันเยอะขนาดนี้เรามีการคัดสรรยังไงคะที่จะนำเข้ามาในร้านจะเอาเมนูไหนดีเมนูนี้จะถูกใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ คือจุดประสงค์หลักเลยคือต้องสด
อ่า
ทุกที่สามารถทำเค้กได้แต่
ค่ะ
มีที่ไหนที่ทำให้เค้กหรือวัตถุดิบเนี่ยสดได้สม่ำเสมอทุกวัน มันต้องอยู่ที่การจัดการแล้วก็การจัดซื้อ
อืม ค่ะ
นะครับ
ก็คือเน้นที่ความสดว่าอย่างนั้นเถอะมาถึงอย่างอย่างเครปเนี่ยเราก็จะทำเงินสดๆตรงนั้น
อ่าใช่ครับ ใช่
ได้ถึงความร้อนใช่ไหมคะความอร่อยความหอมด้วยณตรงนั้นเลยจากเตาอุ่นๆเลย
อ่า อืม ถูกทำใหม่ๆเลยถูกไหม
อ่าแล้วรวมถึงเค้กของหวานต่างๆก็ทำสดๆเลย
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะและอย่างที่บอกว่าเรามีเมนูเค้กกว่าสองร้อยกว่าชนิดใช่ไหมคะอย่างนี้เนี่ยเวลาเราทำออกมาขายหน้าร้านนะคะเชฟภาคภูมิเราเลือกยังไงคะในแต่ละวันว่าจะนำออกมาขายกี่อย่างกี่ชนิดอะไรเงี้ยค่ะ
เราต้องจัดการเรื่องของเมนูก่อน
อือฮึ
อย่างสองร้อยกว่าชนิดเนี่ย ในหนึ่งอาทิตย์มีเจ็ดวัน
ค่ะ
ในเจ็ดวันเนี่ยสองร้อยชนิดเนี่ยต้องไม่เหมือนกัน
ต้องไม่เหมือนกันเลยเหรอคะ
ครับ แต่ไม่เกี่ยวกับโปรโมชั่นในแต่ละ
อ๋อ
สัปดาห์
ก็คือถ้าอยากเป็นโปรโมชั่นอยู่แล้วเราก็จะอยู่หน้าตู้อยู่แล้วทุกทุกทุกวันใช่ไหมคะจนกว่าจะหมดโปรโมชั่นแต่นอกเหนือจากนั้นก็คือว่าจะคัดสรรขึ้นมา
อืม ถูกถูกถูก ครับ อืม
ใช่ไหมคะก็วันหนึ่งสักประมาณกี่ชนิดอะคะกี่อย่าง
ครับ ที่อยู่ใน showcase ที่โชว์อยู่ทุกวันเนี่ย
ค่ะ
ต่อวันเนี่ยอยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดสิบชนิด
เยอะมากเลยนะเจ็ดถึงแปดสิบชนิดนะคะ
ครับ แล้วการที่โชว์เนี่ยเราต้องมีของรองรับด้วยว่าแขกระระดับวันธรรมดาเนี่ยที่เข้ามาของเราต่อวันเนี่ยสองร้อยกว่าท่านเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
ต้องได้รับเค้กเท่าๆกัน
อ๋อก็คือว่ามีการคำนวณในเรื่องของปริมาณนะคะก็คือเน้นคุณภาพด้วยว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับครับ ถูกฮะถูก
ว่าเข้ามาเนี่ยทุกท่านก็จะต้องได้รับประทานพอๆกันเท่าๆกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ เพราะไม่ฉะนั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นการของ ทุกอย่างจะตกค้าง เราต้องทำให้มันสดใหม่แล้วก็หมดวันต่อวัน
อ๋อ เพราะว่าทุกอย่างเราเน้นความสดอยู่แล้วเน้นที่คุณภาพคือถ้าถ้าวันนี้เหลือเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ก็ก็ถือว่าต้องทิ้งไปว่าอย่างนั้นเถอะใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้ต้องถามว่าในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะทำเค้กออกมาไม่เหมือนกันในเจ็ดวันสมมุติว่ายุ้ยมาครั้งหนึ่งแล้วเอ๊ะชอบเค้กรสเนี้ยเผอิญเมื่อมาวันนั้นแล้วมันไม่เจอเค้กอย่างเงี้ยค่ะทำยังไงคะแต่ถูกใจอ่ะสั่งได้ไหม
ครับครับ ถูกครับ ก็อยู่ที่ กลวิธีในการทำ
อืม
เราต้องรู้ว่าตัวตัวไหนเนี่ยใช้เวลาในการทำมากน้อยแค่ไหน
อ่าฮะ
จริงๆอยู่ที่การสื่อสารกับแขกว่าตัวเนี้ยคุณต้องรอสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีเพราะอาจจะมาเจอในจังหวะที่แขกเขา
อืม
ชอบแล้วเขาสั่งซื้อที่เยอะ
อ๋อ
ก็จะหมดพอดีอะไรเงี้ยอืม
แต่คือว่าถ้าสมมติมาในวันนั้นไม่ไม่มีเค้กที่เราชอบเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม ครับ ครับ แต่แต่ณปัจจุบันแล้วเนี่ยแขกเขาจะเข้าใจถ้าแขกประจำที่ลาบาเกตนี่คือว่าเขาจะรอ
อ๋อ อืมอืมหรือไม่ก็ทานที่มีอยู่ในตู้แล้วกันเพราะว่าทุกอย่างก็การันตีเรื่องคุณภาพเรื่องความอร่อยอยู่แล้ว
แต่ต้อง อ่าใช่ใช่ ครับครับ ครับ
นะคะทีนี้เนี่ยเมนูเด็ดของที่นี่เลยยอดนิยมเลยที่ลูกค้าท่านไหนมาจะต้องแบบสั่งเลยคือเมนูอะไรคะ
อ่าคงเป็นมาน่าเคฟช็อกโกแลต
อืมที่ลูกค้าชอบแล้วถ้าเป็นพวกเบเกอรี่เป็นเค้กอย่างเงี้ยล่ะคะ
ครับ ถูก เบเกอรี่ก็จะเป็นบูแลนเค้ก
อืม
เป็นนิวยอร์กชีสเค้ก แล้วก็โปรโมชั่นเดือนนี้ก็จะเป็นมองบังมองบังนี่ก็คือครีมชีสจากเกาลัก จะเป็นประเภทของแป้งทาร์ตทาร์ต
อ๋อเม็ดเกาลักใช่ไหมคะอ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
ก็คือมีส่วนผสมของเม็ดเกาลักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็คือเป็นเป็นโปรโมชั่นในในช่วงเดือนนี้อยู่
ใช่ครับใช่ ใช่ ครับตรงนี้
ใช่ไหมคะอันนี้คือเมนูยอดนิยมซึ่งมีอยู่บนโต๊ะของเราด้วยหรือเปล่าคะมีอยู่ก็มีเมนูนี้แน่นอนนะคะถ้างั้นเดี๋ยวคงต้องขอลองชิมเลย
มีครับนี่ครับบาน่าช็อกโกแลต เชิญครับ
แต่ก่อนจะไปเมนูนี้ขออันนี้ก่อนดีกว่าค่ะเพราะดูว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่ดื่มง่ายสุดแล้ว
ครับ
<laughs> มันคืออะไรคะอันนี้เชฟ
อ่าเป็น coffee อ่า latte orange นะครับ
Coffee Latte Orange ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเห็นว่ามีในส่วนของ
อ่าเป็นเป็นส้มซันควิก
ส้มใช่ไหม อ๋อ ต้องทานคู่กับนี่ใช่ไหมคะ
ครับเพื่อเพื่อต้องการกลิ่นปรุงแต่งของกลิ่นแล้วก็รสชาติของความหวานเพิ่มเนี่ยสามารถเติมนะครับ
เป็นอันนี้เป็นน้ำ อ๋อ ค่ะอันนี้อันนี้เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้เชฟบอกว่าต้องตักตรงนี้ทานก่อนใช่ไหมคะถึงจะได้
ครับ
อ่าเดี๋ยวลองนะคะคุณผู้ชมคะ
เพราะส้มตัวนี้จะมี
โอ
จุดหลักคือความเปรี้ยว
้
เพื่อจะมาตัดกับความขมของกาแฟให้น้อยลง
อืม แต่ทานเข้าไปเนี่ยได้ในส่วนของทั้งส้มแล้วก็ในส่วนของเจ้าลาเต้เลยนะคะแล้วมันก็มันก็ตัดกันนะคะ
อ่ากลิ่นกลิ่นทั้ง อ่ากลิ่นทั้งสองปลา
ใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตที่จะไม่ยกขึ้นดื่มนะคุณผู้ชมคะ นี่ โอ้โห มันแบบว่า คือปกติเป็นคนไม่ชอบอ่าไม่ไม่ไม่ชอบทานกาแฟอยู่แล้ว
ไม่เหมือนไม่เหมือนที่อื่นใช่ไหม อืม
แต่ว่าพอทานเข้าไปแล้วก็มันออกรสชาติที่แบบเข้มแล้วก็คือขมติดลิ้นแบบ โอ้โหไม่ไม่รู้จะบอกว่ายังไง แต่ว่ามันก็มีการตัดของส่วนของน้ำน้ำผสมน้ำของส้มถูกไหมคะ
ครับ เชฟเลือกตัวที่นี่จะออกจะออกเยอะ
อ๋อ
แขกชอบ
แล้วอย่างนี้คือว่าลูกค้าจะชอบเพราะว่ามันตัดกับในส่วนของความขมของกาแฟไปเยอะพอสมควรทีเดียว
ครับ ครับ ครับ
แล้วถ้าอย่างนี้ถ้าเราเติมอันนี้ลงไปเนี่ยมันก็จะได้ความหวานของน้ำส้มอีกใช่ไหมคะแต่แต่อันนี้คือปรุงลงไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ถูกถ้าคนชอบ ปรุงแล้วปรุงแล้ว
อ๋อ
แต่บางที
ก็ถือว่า
มันต้องแล้วแต่คนชอบด้วยก็เลยต้องมีตัวนั้นมาเป็นทางเลือก
อ๋อ ก็ก็คือเผื่อถ้าไม่ชอบขมมาก
ครับ
ใช่ไหมคะก็ถือว่าเป็นเมนูเครื่องดื่มที่น่าจะถูกใจคอกาแฟที่ไม่ชอบความขมมากๆนะคะตัดกันนิดนึงนะได้ทั้งน้ำส้มได้ทั้งน้ำกาแฟด้วยนะคะ
อ่า ใช่ ครับ
ที่บอกว่าเป็นเมนูยอดฮิตคืออะไรนะคะ
banana ช็อกโกแลต banana banana chocolate crepe
banana chocolate crepe ใช่ไหมคะ
คือจะเป็นเครปเครปหวาน
อ่านี่ค่ะเชฟจัดการเลยค่ะ
อะไรเดี๋ยวผมจะ หั่นให้ดู คือเชฟอยากให้ดูด้านในจะเป็นไส้
อ่านะคะเดี๋ยวนะคะอ๋อนี่ใช่ไหมคะ
เราจะเลือกอ่ากล้วยที่ชิ้นใหญ่
ค่ะเดี๋ยวนะคะข้างในนี่เราเราราดซอสช็อกโกแลตลงไปอีกเหรอคะเป็นช็อกโกแลต
จะเป็น ช็อกโกแลต สังเกตดูว่าสีจะต่างกัน
อ่าค่ะค่ะ
ก็สีด้านในจะเป็นช็อกโกแลตมูส อ่า
อ๋อค่ะ
ช็อกโกแลตมูส
อืมอืมอืม
ก็จะมีส่วนผสมของครีมชีสช็อกโกแลตที่คัดสรรมาอย่างดี
อืม ค่ะก็คือจะจะราดใส่ไปแล้วก็ถึงจะมาตกแต่งหน้าด้วยด้านนอกอีกทีใช่ไหมคะโอ้โหนี่ค่ะ
อ่าถูก ครับ
ได้ค่ะได้เดี๋ยวนะคะโอ้ขอบคุณค่ะนี่นะคะ คุณผู้ชมคะนี่นะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงวัยรุ่นสั่งเยอะๆครับ
ค่ะ อืมในส่วนของช็อกโกแลตมันก็จะมีความเหมือนแบบว่ามันๆอยู่อะใช่ไหมคะ
สุด ครับ
มันๆแล้วก็มีรสชาติหวานไม่ไม่มาก
อืม กลิ่นความสดของกล้วยมันจะใช้กล้วยกล้วยสด
ซึ่ง อ่าแต่ความความกล้วยเนี่ยเอ่อความกล้วยกล้วยนะคะมีความหวานมากทีเดียวพอทานเข้าไปแล้วสับสนเลยเห็นไหมคะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะบอกรสชาติไหนก่อนดีมันเด่นด้วยกันไปหมดเลย
อ่าใช่ ครับ
นะคะทั้งในส่วนของช็อกโกแลตแล้วก็ในส่วนของกล้วยนะคะเอาล่ะนี่คือเป็นหนึ่งเมนูสำหรับเรียกได้ว่าเป็นของหวานก็ได้ใช่ไหมคะ
ของหวานนะฮะของหวาน
ของหวานแต่ว่าอยู่ในอยู่ในเครปก็รับประทานอร่อยดีเหมือนกันนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นเมนูอะไรนะคะ
เป็น woodland cake อ่าเป็น
Woodland Cake ก็ที่บอกว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูยอดนิยมเหมือนกันใช่ไหมคะ
ยอดนิยมครับ
ค่ะมันมีอะไรบ้างนะคะในนี้ส่วนผสม
อ๋อก็จะมีช็อกโกแลต แล้วก็ครีมชีสด้านใน
อืม
แล้วก็ส่วนผสมของ เครื่องปรุงแต่งของโกโก้
อ๋อก็
ครับ
มีทั้งชีสมีทั้งโกโก้แล้วก็มีทั้งในส่วนของช็อกโกแลตด้วย
ครับ ถูก
ใช่ไหมคะแล้วก็แต่งข้างหน้าด้วยเจ้าสตรอเบอรี่
ครับ อ่า decor ด้วยวิปปิ้งครีมแล้วก็ white chocolate แล้วก็สตรอเบอรี่ fresh สตรอเบอรี่
อ๋อค่ะ โอ้ ลงไปนี่มันเหมือนแบบว่า
นุ่มฮะนุ่มนุ่มครับ
เป็นอะไรอะคะ ตรงตรงนี้ที่มันแบบเหมือนผงอะไรสักอย่างมันคือผง
ใช่เป็นโกโก้ครีมมูส
อ๋อถึงว่า
ตัวนี้จะขายดี
อืม
เป็น signature ที่ ไม่ยุ่งยากทำง่ายๆแล้วก็เสิร์ฟได้ทุกวันแล้วมี
พอทานเข้าไปแล้วมันจะมีรสชาติของเหมือนถั่วผสมอยู่ด้วยนิดๆนะคะแล้วก็ความหวานเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้หวานมากนะคะ
ครับครับ ครับ
ก็คือไม่ได้เน้นที่เรื่องของความหวานแต่ว่าเรื่องของส่วนผสมที่เราเห็นตรงนี้นะคะต้องบอกว่ามันนิ่มมากอะ นิ่มแล้วก็นุ่มคอมากพอทานเข้าไปแล้วก็ถือว่า แหมไม่อยากจะบอกเลยว่ามันละลายไปอยู่กับลิ้นไปหมดเลยอะค่ะคุณผู้ชมแบบแทบจะไม่เจอเจ้าแป้งเจออะไรเลยใช่ไหมคะของแป้งเค้กตรงนี้อร่อยมากอร่อยมากนะคะอันนี้ถ้าใครที่ชอบชอบทานช็อกโกแลตโกโก้แล้วก็ชอบทานชีสนะเมนูนี้ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ
ไปที่ทีนี้ก็เหลือจะเป็นของออกคาวนิดใช่ไหมคะ
ทานทานของคาวก็จะเป็นของทานเล่นก็จะเป็น
อืมอืม
bagel smoked salmon sandwich ชื่อของเขาคือ
อืม
bagel
บาเกล
bagel คือขนมปังเบสชนิดหนึ่งของฝรั่งเศสนะครับ
ก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะเหมือนไว้ทานเป็นของเบรกอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วเมนูนี้เดี๋ยวเราจะยังไงคะเราต้องทานยังไงกันดีคะ
ลองชิมถ้าเป็นฝรั่งแล้วเขาจะยกทั้งชิ้นเลย
จริงเหรอคะ
ถูกไหมแต่วันนี้น้องคงไม่สะดวกแต่เชฟเขาจะหั่น
ไม่สะดวกแน่นอน
เชฟจะหั่นให้แล้วกันเป็น smoked bagel sandwich
อ่าได้ ได้ ค่ะ คือไม่ต้องมีผักเลยนะคะถ้าอยากจะทานผักก็เป็นแบบ เหมือนแกล้มเอาใช่ไหมคะ
ถูกครับเป็น อ่าเป็น side salad
อืม
อ่าแก้เลี่ยน เพราะจะเป็น smoked salmon ตัวเนี้ย
ค่ะ
จะลมควันมาแล้ว
อ๋อค่ะ
นะ ก็จะมีเสิร์ฟจะเป็นซอสอ่ะ dill dill cream sauce caper sauce
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็คือต้องทานทานควบคู่กันถึงจะได้รสชาติใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าลองดูหน่อยละกันนะคะ อืมโอเค
จะออกเปรี้ยวแล้วก็นิดๆแล้วก็มีกลิ่นของอ่า ทางบ้านเราก็ผักชีลาวนี่เอง
อ๋อ
ตัวนี้ขนมปังเราก็ต้องทำใหม่ๆทุกวัน
อือฮึ
จะไม่ผ่านการฟรีซหรือการแช่เย็น
อืม
เพราะในส่วนผสมของยีสต์เนี่ยเราใช้ยีสต์สด ถ้าผ่านความเย็นเข้าฟรีซเนี่ยขนมปังจะแข็งเลย จะไม่อร่อย
อืม
นะ
ขนมปังนุ่มมากค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ส่วนเจ้าตัวซอสนี้ซอสอะไรนะคะ
วิปปิ้งครีม dill caper sauce
อืมก็ได้ในส่วนของความเปรี้ยว
ครับ
เหมือนที่บอกมันก็ไปตัดนะคะตัดความคาวหรือว่าตัดความบางบางคนอาจจะไม่ชอบทาน
อ่า
ปลาแซลมอนคาวๆใช่ไหมคะสดอย่างเงี้ยค่ะก็ไปตัดมันทำให้รสชาติของปลาแซลมอนเนี่ยมันก็ลืมเราลืมนึกถึงไปเลย
อ่าถูกถูก อืม
นะคะว่ามันมีความคาวความสดแบบว่าไม่ได้ทอดไม่ได้อะไรผ่านมา
อ่าในการ
ใช่ไหมคะ
ทำสุกด้วยลมควัน
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้ได้ซอสนะคะได้ความอร่อยของซอสด้วยแล้วก็มีความนุ่มของปลา
อืม
นุ่มมากทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะทานเข้าไปแล้วก็ไม่ต้องห่วงในเรื่องของว่าคาวใครไม่ทานใครไม่ชอบทานแบบของสดๆอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
ทานเมนูนี้ได้สบายเลย ไปที่เมนูสุดท้ายดีกว่าค่ะ ดูท่าทางเหมือนจะเป็นเครปใช่ไหมคะแต่เป็นเครปอะไร
ครับชื่อชื่อของเขาก็ Benedict เคป
Benedict เครปใช่ไหมคะ
Benedict เคปก็จะมีส่วนผสมของ ไข่ไก่ไข่แดง
อืม
แล้วก็ ปลาแซลมอนสด
อืม
ที่อยู่ด้านใน
ดูลักษณะแล้วสีมันจะต่างจากเครปตัวนี้
ต่างครับเพราะตัวตัวนี้เป็นเคปคาวนะฮะตัวนี้เป็นเป็นเคปของหวาน
อ๋อ อ๋อ ก็คือว่าการทำมันก็จะต่างกันด้วยใช่ไหมคะ
ต่างต่างกันโดยสิ้นเชิงอย่างแป้งก็ต้องเป็นแป้งแป้งหวานก็จะมีรสชาติที่หวานส่วนแป้งคาวเนี่ยจะไม่มีความหวานเลย
อ๋อ อ๋อ คือแป้งแบ่งกันระหว่างเครปคาวกับเครปหวานโดยเฉพาะอ๋อ
อ่า ถูก ถูกครับ
นึกว่าจริงๆแล้วใช้รวมกันนะคะ เดี๋ยวต้องลองต้องลองค่ะ อ่ะ เชฟตัดดีกว่าค่ะ
อ่า
ดูแล้วแล้วเราจะได้เห็นข้างในด้วยนะคะ
ได้ เป็นปลาแซลมอนสดนะครับ
อ๋อปลาแซลมอนสด แล้วข้างในก็จะมีส่วนผสม
อ่า
เยอะเลยใช่ไหมคะ
อ่า
อ๋อนี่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 
สโมกแซลมอนมีไข่ไก่มีแฮมมี
โอ้โห
มอสซาเรลล่าอ่า
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
มอสซาเรลล่าชีส
นะคะ สุดยอดมากๆนะคะ ที่โรยหน้าอยู่ข้างบนนี่คืออะไรนะคะ
จะเป็นซอส ไข่แดงฮะ
อ๋อ
ซอสไข่แดงก็คือถ้าเรียกตามภาษาก็ Hollandaise sauce
อืมนะคะ
นะครับ ดูดูแปลกจากตัวนั้นใช่ไหมครับ คือจะมีกลิ่นของ saffron
อือหือ
จะจะจะไม่เหมือนที่อื่น
ชีสนี่แบบถึงใจมากเลยค่ะ
ครับ
ทานเข้าไปนี่ได้รับรสชาติชีสแต่ว่ามันจะออกเค็มนิดๆใช่ไหมคะสำหรับชีสชนิดนี้
ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็มีในส่วนของเนื้อแฮม
ครับ
เนาะที่ก็จะนิ่มแล้วก็ได้ในส่วนของรสชาติของแฮมเต็มที่เลย แต่ไม่เผ็ดนะมองดูแล้วเหมือนพริกข้างบนจะเผ็ดเลย
ใช่ อ่าเป็นพริกปาปริก้าครับ
อืมแต่จริงๆไม่เผ็ดเลย ถือว่าเป็นเมนูของคาวที่แบบว่าเอ่อชอบ